ผลกระทบของยาเสพติดที่มีต่อร่างกาย มีกลิ่นปาก ฟันผุกร่อน ขบฟันตลอดเวลา ริมฝีปากแห้ง สุขภาพของปอดแย่ลง เจ็บหน้าอก หัวใจเต้นเร็ว ไม่สม่ำเสมอ หายใจถี่ โรคตับอักเสบ ตับถูกทำลาย รูม่านตาขยาย ตาพร่ามัว กล้ามเนื้อกระตุก ทำงานไม่ประสานกัน เหงื่อออกง่ายและมาก ชาตามผิวหนัง ไม่มีความรู้สึก ร่างกายมีอุณหภูมิสูงขึ้น อวัยวะต่างๆ ได้รับผลกระทบจากการเสพยาเสพติด อาการทางจิต นอนไม่หลับ ไม่อยากอาหาร พูดไม่หยุด ฉุนเฉียว เวียนหัว ความคิดสับสน ประสาทหลอน ซึมเศร้าหวาดกลัว จิตบกพร่อง เพ้อ คลั่ง